แจ็คเกอรีนขอยืนยัน หลุดปากมีคนมาจีบแอฟจริงค่ะ อยู่ๆก็เป็นที่ฮือฮาค่ะ เมื่อเพจดังอย่างเจ๊มอย108ออกมาเปิดประเด็นว่า ถ้าแม่มีความรักใหม่ก็ดีใจกับแม่เห็นแม่โสดเลี้ยงลูกมาตั้งหลายปี ก็เชียร์อยากให้แม่ move on มาตลอดแหละจะได้หลุดจากวงการเดิมๆวันนี้ได้ข่าวมาว่าแม่เนี่ยมีหนุ่มใหม่แล้วนะ ดูมุ้งมิ้งน่ารักเหมาะกันมากๆ แถมอายุน่าจะน้อยกว่าด้วย คนแบบแม่ต้องเจอรักที่ดีและมีคนดูแลปลออยากขุดคุยรักของแม่อยากให้แม่ชิวๆแค่ร่วมยินดีก็พอ งานนี้หลายคนก็ทักไปที่น่าจะเป็นคู่ของสาวแอฟและทางด้านของหนุ่มแพทแหละค่ะว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่ เพราะดูแล้วเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ บางคนก็บอกอาจจะเป็นคู่ของสาวแพทณปภาก็เป็นไปได้ค่ะ แต่งานนี้ดูแล้วทางด้านของแจ็คเกอรีนนักข่าวไทยรัฐทีวีได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่า ได้พูดคุยกันแล้วแอฟไม่ปิดตัวเองนะ คุยไปเนี่ยอาจจะดูหัวเราะพูดเล่นแต่จริง ๆ แล้วก็รออยู่แหละ หลายคนบอกว่าใครจะกล้าจีบแอฟล่ะ จริง ๆ แล้วก็มีคนจีบอยู่บ้างนะ อุ๊ย คือถ้าเขามีแฟนใหม่ น้องปีก็โตแล้วนะ คืนนี้เชียร์เลย แม่งานนี้จะเป็นยังไงคงต้องรอติดตามค่ะ